อันยองๆนะคะสวัสดีทุกคนจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ ZenlessZoneZero กันอีก แล้วนะคะ ก็ได้เวลาตู้กาชา limited ตู้ที่2ของเรานะคะ กับเจเซนเดานะคะ บุคคลที่ได้นาม สายอโนมาลีนะ กายภาพ อุ๊ยอะไรอ่ะ อีก40โลการันตีหรอ <laughs> ฉันเปิดไปเท่าไหร่ ฉันเปิดไป50แล้วหรอ ไอ้นี่ แรงเกิดไม่มีการันตีนะทุกคนเลย ก็มาดูว่าจะรอดไหมนะคะ รู้สึกว่ายังไม่ได้แลก อะไรนะ โลรายเดือนลดราคาเลยนะคะ เพราะเราไม่มี อะไรนะเศษนะก็ดีเหมือนกันเลยเอาเศษไปแลกได้อีก5นะคะ ก็มาดูว่าจะทองต้องทองเท่านั้นทองเจนเด้าหรือเปล่าแล้วเจนเด้าแต่อยากได้เซตด้วยเอาเซตมาด้วยนะคะมาดูกันว่าจะรอดไหมสำหรับตัวนี้นะคะ เพลงเปลี่ยนเลยปะ เฮ้ยไม่ทอง อุ้ย A2 อุ้ย A3 ขอ อะไรนะลูซี่ตัวหนึ่งฉันอยากได้ลูซี่หนึ่งตัวมากๆทุกคนพูดตรงๆนะขอลูซี่หนึ่งตัวได้ไหม เอ้ยพี่เซต ตัวที่หนึ่ง เฮ้ยมันหล่ออะ ตึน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 ได้มาละหนึ่ง ต้องซีอะไรถึงจะเก่งไหม ซีสองเก่งเหรองั้นฉันก็ขาดอีกตัวหนึ่งนะคะ มันทำอะไรอ่ะซีสอง อ่ะ30โลจ้า ไปกันต่อ เพลงเปลี่ยนไหม โอ้ยไม่ทองอีกเหรอเจ๊ <laughs> จะทองเท่าไหร่ เอเดียวก็บูดอะไร อุ้ยเซตอีกแล้ว นี่ซีสองแล้วค่ะทุกคน เท่าไหร่ละ60 70 80สิเพราะมัน90ใช่ไหม90หรือ8เกมนี้ อ้าวอีก20โลการันตีเฉย ไม่ใช่สูตรปิดเพลงหรอไม่เปลี่ยนละเปิดไปเฉย ให้มันซ้อนกันไปอย่างนั้นแหละ อุ้ยทองแล้ว ทองเดียวเองเหรอ เซอร์เบนโกเมเกมังกัง
벨로보그 중공업의 기계아이들은 정말 최고야.
ช็อก นี่ไงในที่สุดตัวมัน <laughs> anomaly แปลกๆมันไม่ใช่ anomaly อันนี้หรือเปล่า anomaly แปลกๆเอ้ยนี่ เอ๊ะอันนี้มันไม่ใช่กายภาพนี่ แรงเกิดนี่ไงในที่สุดตัวที่ได้ใช้ อะไรนะเราได้ประจำตัวมา2 รอบแล้วทุกคน นี่ ในที่สุดมันก็มาใช้แล้วหรอ anomaly แปลกๆทำไมไม่เอาพี่หมาเนี่ยพี่หมาหรือว่ายายอะไรนะลีน่าจังมา เลนมาทำไมนี่ หน่อย จบ80แน่นอนหรอ anomaly อ่ะไปไม่รอดนะทุกคน จบข่าวราชสำนัก มันเท่าไหร่โห80สภาพดิไม่ใช่80นะ75ด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเป็นอุบาทอย่างนี้นะ มีอีกกี่โลเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ปะ การันตีแล้วนี่ อุ้ยนี่แสดงว่าเราทำทีมอะไรนะ กลหนแอสเซลอะไรนะอะไรอ่ะเอ้ย เลิศนะเนี่ย แต่ว่าเรามันสลิมไปเปอร์วิวนะคะเราโมโน โอเลอร์แอสเซลเท่านั้นแล้วนี่ แต่ก็อ่ะมา10โลจะออกก็ได้นะคะแบบว่ายุลลี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ใครๆก็หลุดเหรอ คือเขาหลุดกันหมดเลยเหรอ อุ้ยเซตอุ้ยอะไรอ่ะ ประจำตัวเซตปะอุ้ยไม่ใช่ของใครอ่ะ ไปเปอร์วิวไม่ใช่ของหมู โอ้เย ลูซี่ทำไมลูซี่ไม่มา เซต43เหลืออีกแล้วแหละเหลืออีก3ตัวนะคะ อุ้ยหมู เย่อุ้ยแต่ว่าเรามีประจำตัวเซตก็ดีนะ ไปกันต่อ ผมว่าทองก็จบอะพูดตรงนะ อุ้ย 2A 4อุ้ยอันนี้ของใคร เปเปอร์วิว <laughs> นี่เอ้ยมันออกหมดเลยเว้ยแล้วมีอันเดียวที่ไม่ออกตอนนี้ก็คือ เอเจนเดาไม่ออก เฮ้ยเปเปอร์วิว เซตอะไรนี่เซต44นี่ เราลืมดู PV เจนเด้าป่ะลืมดูจริงด้วย ไม่เข้าลอยอ่ะ อุ๊ย A2 อีกแล้ว โอ้โหพวกนี้ <laughs> สักที ไม่เอา เอาเซตอ่ะ อุ้ยยังได้อีกเหรอเนี่ยมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่แล้วฉันมีเพชรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันได้อีก20 โล แล้วมันจะสุดเลยไหม อุ้ยได้อยู่นะ20ก็เหลือ25มันจะต้องสุดเลยเหรอเจ๊ โอ้โห สิเลตเอ้ย ซีเท่าไหร่ซี5อุ้ย5แล้วเหรอ เอาก็เหลือตัวเดียวดิเซต เจ๊ อีเซต เอฟพีหมีแบบไหนวะ เอาหมดแล้วว่า พูดเถอะทำไมไม่ทองอ่ะทำไมไม่ทองเนี่ย เอฟบี โอ้ยมันไม่ทองอ่ะอย่างนี้ เท่าไหร่อ่ะ75อุบาทอุ้ยแต่ว่าอีกหนึ่งครั้งเอนะอีกหนึ่งครั้งมันน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า7นะโอ้โหอุบาทมาก75เวอร์เกินน่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรออีเจนเด้า อุ้ยแต่ว่าไปเราก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพชรเนี่ยเราเพชรจากไหนวะ อุบาทเด้อ เลทน่ากลัวมาก หน่อยถ้าไม่อวยไม่เปิดนะเจนเด้ามันพูดตรงๆนะ หล่อนนะนี่ ต้องด่าก่อนหรือเปล่าจะมา เวน <laughs> พี่81ไม่90ไปเลยล่ะ
범죄 행동학 전문가인 Jane이야.
สารเนนะ
잘 부탁해.
อุบาทเกินอะ81 75 81ทำไม นะนี่ อ่ะเรียบร้อยนะคะปิดจบแล้วล่ะสาว นี่ โอ้โหแรงอ่ะอุ้ยแต่ว่าเราทำไมเราเพชรเยอะจังวะ <laughs> ต้องมีไม่ตะลึงที่ว่านี่นะตะลึงว่ามีเปิดได้ยังไงเดวันเลย75บวก81เท่าไหร่100กว่าโลนะ โอ้โหเก็บ160ใช่ไหม150กว่า156โอ้เลิศเนาะก็ประมาณนี้นะคะยีหนูผีนะคะหนูนรกหนูเวนนี่ถ้าไม่ด่าก็ไม่ออกพูดตรงนะ75หลุดสารแนนนักเรื่องนี้บวก70บวก81นะก็ตามนั้นแหละจำตัวไม่ต้องมีหรอกน้องเปิดไปก็คงหลุด <laughs> ฉันว่านะพูดตรงนะไม่เป็นไรเรามีเกตเราเป็นสายฟรีนะคะ อาวุธก็อาวุธสีดาวก็พอนะคะเราสายฟรีอาวุธสีดาวนะคะไม่เป็นไรก็เล่นตามมีตามเกิดนะจ๊ะก็ มานี้ละกันนางสายลับสาวนี่ถ้าพูดตรงๆนะถ้าโมเดลไม่ถูกใจแล้วก็ gameplay ไม่โดนใจนี่ไม่เปิดนะเพราะว่าเราเป็นสลิม อะไรนะ Victoria Housekeeping นะเพชรที่มีนี่เก็บไว้เพื่อวิกตอเรียทั้งนั้นนะพูดตรงๆว่ารอฉลาม rerun กด C1 พูดตรงๆก็ฉันไม่กดหรอกนะตัวอื่นนะถ้ามันไม่ เข้ามือเข้าไร โอเคประมาณนี้แค่เปิดก็โชคดีละกันนะคะหลุดทุกคนไม่มีใครเปิดไม่หลุดบ้างในเจนเดลเนี่ย นะอุ้ยแม่พีไปไหนเนี่ยต้องรอดูผลประกอบการแม่พีหรือเปล่า อ่ะไปละใครเปิดก็โชคดีนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีก็อันยองนะคะทุกคน